ปูขานมัสการครับปู
นมัสการค่ะปู
เออเจริญพรเจริญพร
บอกน้ำมันมันมีเสียงตอบรับ
ใจบุญ ใจบุญพาใจบุญพาโชค
เซียน
ค่ะ
ค่ะ
น้อยพารวย
สอเขียวพารวยค่ะ
ป้าออนำโชคค่ะปู
เจ๊อุพาเฮงค่ะ
มีหอดเจอุเด้อมื้อนี่ปู
โอ้หลาย ช่องสีน้ำ
มีหอด
หลายช่องสีน้ำกัน
หลายหลาย
ค่
หลายโพด
ปู
ะหลายช่องค่ะ
ปูหลายโพด
เซียนน้อยพารวยปูก็อยู่นี่ล่ะเซียนน้อยพารวยนะ
เจริญพรทุกช่องเด้อ เอฟ ซี พร้อมเด้อ
สาธุ
สาธุ
จ้าจ้าปู
ค่ะ
เอาว่าหันว่าบ่โทรมาเอาไว้ เอ่อผู้ต่อต้นให้ เก้าเจ็ดแปดเนาะ
หนูโทรไปอยู่
ปูก็ว่าโทรมาหาเนี่ย
โทรมาอยู่
เออ
ปูโทรหาหนูอยู่ปูจำบ่ได้บ่
บ่ได้ เอฟซีหลายทั้งอย่างน้ำหมาทั้ง <laughs> หลายอย่าง
งวดนี้เรามาไปจ้ะปู
อย่างน้ำหมา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วติ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเตรียมสมุดกันคือลืมมัน
เอาเอาประจำวันก่อนก็เอาเอาประจำวัน
จ้าเดี๋ยวได้จ้า
เอายัง ต้องเอาแต่หมดกัน
จำวันเสาร์
แป๊บนึงนะปูเด้อเพิ่นไปหาสมุดดินซออยู่
อ่าประจำวันเสาร์นะคะ
เดี๋ยวได้จ้าปู
คือว่าชัดเจนคือว่าได้ยินชัดกว่าไหนบ่ดังแฮง
โอ้เอา
มันจำพื้น
เส้นหน่อยใส่ปากในว่าไม่มันอยู่ไกลหนูหนูอันเจียมบลูทูธมันจังได้ยินทุกช่องแม่จ้าปูได้ยินบ่บัดนี้
เอา
ยินอยู่บัด
ปูเฮ็ดอีหยังปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่หั่นจ้า
สับไก่เด้อสับไก่ให้หมา
จับไก่ให้มาว่าไม่มาจับไก่ให้มา
มีจักโตแล้วจ้าปูอยู่นั่นตอนเนี้ย
สับไก่แล้วก็ส่งใส่เขาก็ตักให้หมาทั้งหมาสัญจรทั้งหมาอยู่ป่าซ่าอยู่ สำนักสงฆ์ใดที่เขาเจ้าบ่อยู่ก็ไปเลี้ยงไปซั่นแหละ
โอ้ปูปูเก็บมาเลี้ยงให้เบิดเลยเหรอติ
เอาอีกจักโตบ่ค่ะปู
ปูหยังก่อน
เมตตาเนี่ย
ปูปูย่า
ปู่ย่าเทวดา
ปู่ย่าเทวดาบ่จ้าปู
โอ้ย เออคันคันในคันสัมภาษณ์ผู้ใหญ่เทวดาผู้ให้สัมภาษณ์อยู่แต่ว่าผู้อันนั้นบ่ได้แล้วเพราะว่าเขาเจ้าห้าม
ปูอันนั้นปูอันนั้นเราต้องให้สัมผัสแล้วเนาะปูเนาะ
แต่นี่ก็ บ้านนี่แต่แค่นี้ยินว่าอยู่หรอก
เอาบัดนี้ปู่ย่าเทวดา
เออ
เขียนถึกบ่เนาะ
เลขประจำวันเสาร์เขียนว่าเลขประจำวันเสาร์
ค่ะรอ
เดี๋ยวได้จ้าปูเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะ
เขียนอยู่ค่ะปู
เทวดา เลขประจำวันเสาร์
เลขประจำวันเสาร์เด้อประจำวันเสาร์
ค่ะ
เลขประจำวันเสาร์จ้าปู
เออนี่เลขเด่นเขียนว่าเลขเด่นนั่น
เลข
เด่น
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 หนึ่งห้าแปด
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 เออเลขเออเลขตัวรองเหมือนรอง
ลอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
เนี่ยจับคู่
จับคู่
จับคู่บ่บัดนี้
จับคู่บนหางเดียว
คู่
จับคู่บนให้หางเดียวเนาะ
บน
เอาจับบนปะนะ
เออหางเดียว
<laughs> เดี๋ยวจะเขียนไหม ตัวใดจับคู่
เอาเขียนเนี่ย
เขียนแล้วค่ะ
ปูบอกเลยจ้ะปู
เก้าศูนย์เจ็ด
อื
เก้าศูนย์เจ็ด
ม อืมเนาะ
มานี่ก็เอ่อสองตัว
งาม เขียนไหมเขียนผิด
สองตัวเด้อสองตัว
จับปู
ห้า
สองตัวปุ๊บก็จะให้ หนึ่งเจ็ด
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 หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เออแล้วก็ห้าแปด
ห้าแปด
หนึ่งห้าห้าแปด
เออนี่ตอนนี้ละวันวงกลมมัน
วงกลม
วงกลม
เดี๋ยว
วงกลมเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดวงกลมสามตัว
สามตัวเลยบอกปู
กับหนึ่งเจ็ด
เลย
แล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะ
กับหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เออกับหนึ่งเจ็ดนะ
บนสามตัวหางเดียวเขา
แล้วล่อล่อเบิงว่าจะมาตรงกับผีคู่จันทอนอีกบ่ทุกงวดมันจะตรงกันเนาะปูเนาะ เลขคู่จันทอนในตัวไหนจ้ะ
เอาเอาเอาเลขตารางก่อนวะเลขตารางหกตัว
อ๋อตารางกันแล้ว จ้ะจ้ะเลขตาราง เลขตารางนี่ก็สำคัญออกฮอดสามตัว
เลขตารางหกตัว
จ้ะ
เลขตารางกูหกตัวเขียนเลยแปดสามหนึ่งข้างทึ่ง
จ้ะ แปดสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
มานี่ ข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้ ศูนย์สองเก้า
ค่ะศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้า
เออตอนนี้จับคู่ให้มัน
ค่ะ
จับคู่
จับคู่สามตัว
ค่ะปู
เออจับคู่สามตัวเด้อ
จ้ะ
จับคู่สามตัว แปด สามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างนี่เก้าสอง
อื
ตัวนี้ละ
ม สุดยอดเลยเก้าสอง เจ้าตัว
เนี่ยเก้าสองบานี้เลขครูจันทรมัน
ค่ะครูจันทร
ฝันเนี่ยฝันฝันมาขันจะโอ้ยฝันมาจะ เล่าว่า มีแต่วัดเก่าเก่าศาลากะเก่ากุฏิกะเก่า
อืม
พระกะเก่าหอระฆังกะเก่าก็เลยว่าเลยห้องถามเรา
เลขออกตัวก็
เออแต่แล้วว่าเก่าเลขตัวไหนเนาะกูจะต้น เลขกับตัวเก่าแล้วว่าท่านท่านมันก็ไปเลยผมเมียขึ้นโอ้ยืตัวเก่ามัน
อ ม
เจ็ดแปดสองมันอีกตัวไหนเนาะเจ็ดแปดสองก็เลยว่าเก่าเก่า กูเลยกี่เก้าเจ็ดแปดเข้าเต็มเต็มเลย
เก้าเจ็ดแปดโอ้งวดมาหนึ่งค่ะเนาะปูเนาะ
เอองวดว่าหันน่ะ
โอ้
โอ้ยงวดว่าหันเนี่ย
จ้าบัดนี้งวดนี้ฝันวางไหนปูแล้วมาว่าจังได
งวดนี้ฝันว่างูลอกคราบระวางสิเราให้ปัญหาว่างูลอกคราบ
งูลอกคราบหมายความว่าไงเนาะบัด
แปลว่าหยังเนาะ ผู้บอกครับ
งูลอกคราบอยู่ประตูว่าสั่นละว่า
งูกระเจ็ด
ฮะ
งูลอกคราบอยู่ประตู
ประตู ประตูแปด
เออบัดบานี้
งูก็สิเจ็ด
บานี้แล้วว่า
โง่เจ็ด ไม่
ผู้ผู้จัดต้นมา
ตกกอง
ผู้จันทรเดินเข้าไปประตูงูอยู่บนบนหัวว่าสั่นละว่า
หัวก็เป็นห้า
หัวหาหัวหก
ปูจัน
เออหัวหาหัวหกแล้วพุทธเจ้าตียับที่ตีหัน
ไปปัด
งูอยู่บนหัว
ประตูงูอยู่บนหัว
หัวห้าหัวหกพระเจ้าตีบานี้
ประตูนี่ต้องเป็นแปดแน่นอน
ผู้จันทร
งูอยู่บนหัว
ผู้จันทรนี่ เราได้วางสีได้บัด
เพิ่นวางใดค่ะปู
เราเลยว่า ให้หลวงปู่เทวดาเอาไม้ไผ่ไปเมื่อมันหลอกขาบว่าในเครื่องนึงเหรอเนี่ย
ค่ะ
อืม
หลอกขาบว่าเครื่องนึงอ้าปากโอ้
ปู่ย่า
ยเขียวเง่างูมีพิษดิ
งูตัวนี้นะติ
ในความฝันอย่างงูมีพิษบ่นี่บ่นี่เล่าว่าให้ ให้ปู่ยาเทวดาเอาไม้แหย่เข้าไป มันเลยออกมันเลยโดดออกจากคาบมันมันโดดออกมามุดออกมานั่นออกแล้วล่องลางเลยเห็นบ่ว่าสัตว์ระวัง
อื
เฮ้ย ลงลาง
ม
ออกแล้วลงลางเลย
ออกแล้วลงรางนี่สำคัญเลยอยู่กู้จันทรนี่นะ
ตอนออกแล้วลงล่าง
เออ เราว่าเราว่าตามเล่าได้หนิว่าตามเล่านั่นเห็นว่าออกจากคาบแล้วล่องลางเลยว่าสัตว์ระวัง
ออกแล้วลงรางก็จัง พี่รถป้าป้าเขางวดนั้นเนาะ
อืม
เอาค่ะเขาเนี่ยตามหา
ผู้จัดทอน ปูก็เลยเตียวเลยเดี๋ยวสามตัว
นั่นผู้ตีแล้ววัน
ว่ากูตีแล้ว
ขังเชิงก่อนเนี่ยขังเชิงก่อนเนี่ย
ค่ะ
เออขังเชิงเนี่ยขังเชิงเอาเลยเด้อขังเชิงเด้อ
จ้า
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
อืม
บานี้ปูเนี่ยไม่แง่ไปเมื่องูมันก็เจ็บอยู่แล้ว
จ้า
เลยออกคาบว่าลงล่างหนึ่งเจ็ดล่าง
เอ้ย
โอ้ ย
มาตรงกันกับเลขประจำวันเสาร์ทันทีเลย
ล่าง
เออไปตรงกันเลยเนี่ยผมว่าต้องงวดนั้นแปดสองสองแปดตรงกันเลยเนี่ยว่าหันงวดแต่พอโทษมากโอ้ยออกปูยังฝันได้สามตัวงวดนั้น
หนูโตไปอยู่ปูเป็นตูดตูดอยู่นั่น
โอ้ยแขกหลายก็
แม่นตัวถึกบัดบ้านเลยบ่ปูงวดบางนึงหั่น
โอ้ยเสียงหมดบ้านทั้งแถวชลบุรีใจนี่ใจสินหมดเป็นที่ซ่าหาเสียนบ่
โอ
ลง้มาให้ตั้งให้ตั้งหยัง
ยถึกจีห่ะ ดีใจหลายติปูเดี๋ยวจะเขียนมาอยู่
เออโอ้ยง่วมเขาเดี๋ยวลังมาน้ำมาถวายปูนี่
เรียนเนาะ
เต็มตลาน้ำมาคนเขาลังมาบุ่มบ่มเนาะ
รับแขกจนหวงตะว่างเน้นบ่จ้าปู
งวดงวดงวดมันออกแต่สองปูนี่มองฟังเนี่ย
จ้า
คู่จันทอนมาให้ว่าพระสององค์มาให้โชคระวังสิ
ค่ะ
โอ้ยยังไง
พระสององค์ระวังสององค์พระเจ็ดพระแปดระวัง
อืมเนาะ
แม่น
องค์หนึ่งชื่อว่าเจ็ดองค์หนึ่งชื่อว่าแปด
อื
โอ้พระเจ็ด
ม
สององค์
พระแปดองค์หนึ่งซื้อเจ็ดองค์หนึ่งซื้อแปด
เจ็ดแปดสองมันปูตียังสินะ
เจ็ดแปดสอง
โอ้
มันก็ออกสามโตตรงๆแล้วจ้ะนะปู
แต่มัน เขาคักเขาเนี่ยขนาด
งวดนั้น
เออ
ถือฮอดเมืองนอกมันบ่ปู
ฮะ
ถือฮอดอยู่เมืองนอก
เออถือว่าเมืองนอกเป็นเราทั่วมากจากบึ้มบึ้มบึ้ม แต่ว่า สายจนไม่คนละ
เอ้ยรับสายแทบไม่ตี
เอ้ย
หนูโทรไปหาปูอยู่ดังยุ่งตีละตุ
ปู่ยาเทวดาผู้ใดก็ฮู้จักดอกปู่ยาเทวดา
อันลานุ
ปู่ยาเทวดา
โทรหาปูดังตูดตูดอยู่ปูบ่รับบ่เนาะปูเฮ็ดหยังอยู่เนาะหรือปูบ่สบายซั่นเด้โทรจังไดก็บ่รับ
บ่ปูโทรศัพท์ปูเทียปูกับชาติปูกับหนีไปไกลๆนะไปเกี่ยหมาซาดไว้หนีบางทีละอันเทียก็
บอก
ซาดไว้แล้วก็ ไปสงน้ำมาเทียก็ไปซักผ้าเทียก็ดังไฟต้มเข้ามา
จ้ะ บุญ
เทียทหารหมาที่มันอาจจะอยู่ไกลนี่ล่ะ
บุญพารวยว่าบ่แม่นเพิ่นเบื่อหน่ายเฮาและบ่ว่าซั่น
บ่บ่มีได้ผู้ใดเทียหรอกกูบ่เคย
<laughs> จักเดียว
ตั้งมุมตั้งหยังบ่เคยอิจฉาริษยาผู้ใดดอกผู้ใด
โทษ
ดีหมดทุกคนล่ะผู้ใด
แม่นอีหล่ะปู่ เอาบัดนี้ ไปล่าก็ได้แล้วตัวปู่ตัวเลขก็ได้แล้วเดี๋ยวรอตามโค้งสุดท้ายว่าผีคู่จันท่อนจะมาว่าจังใดอีกเนาะปู่เนาะ
เนี่ย บ่ที่เขาจะเอาน้องแมวก็บอกเงินนั่น เงินเบี้ยเงินเงินเบี้ยมาเอาเลขมื้อนี้นะ
เอาเป็นอีกคลิปหนึงซะปู่มันคือสิยาวโพดแท้
เออคลิปไปคลิปไหม
เสียบใส่กันบ่โลดบ่
ค่ะอีกคลิปหนึ่งก็ได้
เอาโลดติ
เอาเอา
ค่ะคันมันอัน
ฟันกันหน่อยเอา
เอาใส่กันก็ได้เนาะ
มันได้สิบเอ็ดแล้ว
ใส่กัน
เอาเอาใส่กันก็ได้ปู่ เหลืออีกเงินหยังเกาะเงินน้องแมวแล้วก็หยังเกาะจ้า
มันสิยาวเลยล่ะ
บ่
เง่าค่ะเดี๋ยวปูปูสิเบาเง่าเติมอยู่อ่ะ
โอ้มันสิยาวโพด
จบซ้ำนี้ก่อนก็ได้อ่า
กระบอกถ้าตัวเลข
ปู่บอกกับตัวเลขว่าได้บ่จ้าปู่
มันต้องเล่าเรียง
ต้องเล่าเรียน
ตอน
อ่ะก็ซั่นบ่เป็น
สิยาวเลย
จ้าบ่เป็นหยังเดี๋ยวอีกจักหน่อยลงคลิปนี้แล้วเดี๋ยวหนูโทรไปอีกเด้อจ้าปู่
เออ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 ค่อยโทรมาใหม่ก็ได้
จ้าเอา จ้าให้พร เอฟ ซี เลยจ้าปู่
เออเรื่องพ่อนะ บุญพาโชคบุญพารวย
เซียนน้อยพารวย
เออเนี่ยล่ะต้อง
สอบเขียวพารวยค่ะ
ป้าออนำโชคค่ะปู่
เออ
เจอุพาเฮงค่ะหลวงปู่
อืมทุกทุกช่องทุกช่องเราพูดจำมาได้เนี่ยโดนหลายอยู่เลย
จ้า
จ้า
เออมีความสุขความเจริญเนี่ยนี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเด้อ
สาธุปู่ สาธ
ค่ะ
สาธุ
ให้โชคมันหมานทุกผู้ทุกคนผู้ใดเบิ่งช่องนี้ก็
ุ
หายโรคหายภัยให้มีอายุ วนะสุขะพละปณิพานสารสมบัติทุกผู้ทุกคน
สา
สาธุ
สาธ
เดินทางกันยังปลอดภัย
ค่ะ
ุ
ปู่
เนาะ
จ้าเดี๋ยว
เอาโชคดีโชคดี
ค่ะ
จ้ารบกวนรบกวนปู่แค่นี้เด้อบัดนี้จ้าปู่
เออเจริญพรเจริญพร
จ้า